<laughs> ไอ้หนุ่ม ไหนบอกฉันสิว่าหมัดอะไรร้ายที่สุด
รวมพลังทั้งหมด ทุ่มไปที่หมัดเดียวหมัดอันตรายที่สุด
โอ้โห ชกได้สวยนี่ แต่ฉันไม่เคยเห็นก้อนหินมันชกตอบคนเลยสักที เธอควรรู้นะว่าคู่ต่อสู้เราเป็นคน ที่เคลื่อนไหวได้
คุณพูดมีเหตุผลนี่ทำไมไม่สู้กับผมล่ะ
<laughs> การป้องกันที่ดีที่สุดคืออะไรฮะ
คือการรุก ถ้าจะทุ่มกำลังป้องกันสู้รู้สึกกำลังดีกว่าและล้มคู่ต่อสู้ให้เร็วที่สุดด้วย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมวยสกุลฮั่วก็เหมือนคาราเต้สิเป็นวิชาที่มีความแข็งแกร่ง
นี่คุณรู้จักเพลงมวยหรือเปล่าแข็งอย่างเดียวมันก็เปลืองแรง อ่อนอย่างเดียวไม่ชนะ มันต้องคู่กัน นี่คุณลุง สอนลูกศิษย์มาได้ยังไงเนี่ย
<laughs> คนจะต่อสู้เขาห้ามใจร้อนจะต้องทำใจให้สงบมีสมาธิ นี่อาจารย์เธอเขาไม่ได้สอนหลักพื้นฐานนี้ให้
อาจารย์ผมไม่พูดมากหรอก นี่จะสู้กันหรือเปล่า
อืม
เฮ้ย
ช้าก่อน
อะไรอีกแล้ว
ลมแรง
เนี่ย เรื่องมากจริงฮะ
พับซะก่อนเดี๋ยวยับ
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
คนแก่แล้วต้องขอวอร์มก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ น่ารำคาญ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะไปไหวแล้ว
อืม
อ๋อ
มา
เอาจริงนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เพลงมวยอะไร
ไม่ต้องสนชนะคุณได้กันแล้วกัน
โอ้ ม เธอก็เป็น
อ๋อ <laughs> เป็นเหมือนกันเหรอ
หนามยอกกับหนามบ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ โอ้โอ้ย น่าเจ็บอกเลย
เฮ้ย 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 ตาคุณเป็นไรไหม
ไม่มีปัญหา
ผมไม่เอาเปรียบคุณหรอก
ดี แต่ก็ต่อยปั๊บ โอ้ ไม่ต้องสู้ละ
ฉันจีน
โอ้ย เล่นซะยอกคนหนุ่มมีฝีมือขนาดนี้หายาก
คนแก่ยังแข็งแกร่งขนาดนี้ก็หายาก